นี่ค่ะ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ พบกับเบนจีนะคะใน channel ไปกับเบนนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดพังงาอีกแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปพักที่พักที่คืนเกือบแล้วตั้ง 20,000 เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าที่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่พักนะคะ ตอนนี้เปิดประเทศแล้วนะคะ ก็เชิญชวนให้คนไทยนะคะ มากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกันนะคะด้วยการเที่ยวนะคะ โอ้โห สวยมากแม่ นี่นะคะ ถึงแล้วค่ะ เทวาสมนะคะ เริ่มมาเช็คอินเย็นมาก นี่นะคะ ถ้ามาเทวาสมก็จะมีประตูมิติด้วย นี่คือสวยมากเลยอะมาช่วงตอนเย็นๆด้วยอะ
คุณเบนกับคุณผู้ชายจุดเทวสมขออนุญาตนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ห้องสวยมาก
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปยืนพร้อมข้อมูลนิดนึงค่ะ
ห้องสวยมากเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวจะพามาชมห้อง ต่อมาได้ห้องที่วิวสวยที่สุดเลย นี่นะคะ สวยไหม นี่นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมข้างนอกนะคะ มาไม่ทันพระอาทิตย์ตกดินนี่บรรยากาศนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ในห้องนะคะก็มีอ่างจากุซซี่ด้วย นี่แต่คืนนี้เราจะมาอาบกัน ห้องกว้างมากอะแล้วคือแบบที่นี่คือดีอย่างหนึ่งพนักงานเขาบริการดีมากนะคะ แบบว่าให้ข้อมูลดีมากเลยเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปกินข้าวกันเนาะ นี่ก็ได้เวลาทานข้าวเย็นกันแล้วนะคะ ก็ เราจะพาดูห้องอาหารของที่เทวาสมกันนะคะตอนคืนบรรยากาศดีมากเลยอะ แนะนำให้มาเลยนะคะ เพราะว่าตอนเหมือนแบบตอนพระอาทิตย์ตกดินแล้วฝั่งห้องมันเห็นสวยมาก อาหารเย็นของเรานะคะ ก็จะเป็นคาโบนาร่านะคะ อร่อยมากแต่นี่คือเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็กลับมาห้องนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีบริการนะคะ ตีฟอง bubble ให้ด้วย นี่แล้วก็เอาไปแช่นะ
Morning ค่ะ หลังจากที่ แช่น้ำก็คือหลับไปเลยนะคะ ตอนเช้าเราก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมาถึงมาเช็คอินเย็นแล้วนะคะ นี่มีคนเขาพายเรือคายักด้วย บรรยากาศดีมากพวกเธอ เดี๋ยวรูปสวยๆมาฝากนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ตอนเช้านะคะ เราก็จะไปทาน breakfast กัน ซึ่งสายแล้วตอนนี้ก็คือว่า 8:30อุ้ยบรรยากาศดีมาก นี่ที่นี่เขามีพายเรือคายักด้วยนะคะ ตรงหน้าห้องเลยที่เราพัก สวยมากไม่ไหวดูคลื่นสิ แล้วก็คือที่นี่ก็จะเงียบนะคะ คนไม่พลุกพล่าน ส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติ โอเคค่ะ นี่ห้องอาหารเงียบได้มิชลินด้วย สิ่งที่ love ที่สุดในการไปพักที่ไหนก็ตามคือ breakfast คือมันแบบมันต้องมีอะเนาะ อาหารเยอะมาก อาหารมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ มีหมูปิ้งด้วย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพวก ออมเล็ตอะไรอย่างเงี้ย ชอบ breakfast ที่นี่คือดีมากเลยอ่ะ ก็คือว่า ดิฉันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ อันนี้ก็ลึกประมาณ2 เมตรเขาว่านะ นี่ไปทะเลไปเลยจ้า ไปสู่ความเมืองหวานไกลโพ้น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าชายหาดที่เราพักนะคะ เมื่อกี้ก็พายเรือคายักมาแล้วคลื่นก็แรงนะคะ เหมือนน้ำมันกำลังจะขึ้นตรงนี้ สวยเนาะ พะงันนี่คือหาดเงียบมากเลยอะชอบ มันเป็นแบบ private อันนี้คือสระว่ายน้ำหน้าโรงแรม เอ๊ะ ใช่ หน้าโรงแรมเรา นี่เดี๋ยว สวยไหม สถานีต่อไปค่ะ เราจะไปเดอะนาคานะคะ ตอนนี้เราก็ต้องไปเช็คเอาท์ก่อนนะคะ ก็คือเช็คเอาท์เที่ยงนะคะ สภาพอากาศก็คือ <laughs> ฝนตกปล่อยๆ แต่คือชอบที่นี่มากเลยนะคะ คือแบบ breakfast เขาดีอ่ะ แล้วก็บริการดี นี่มีรถมารับด้วย ถึงแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ เดอะนาคานะคะ ที่ที่เราจะมาพัก คืนนี้นะคะ ถึงแล้วนะคะ ที่นี่เดอะนาคาภูเก็ตนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะพักเป็นตรงห้องตรงด้าน red zone นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็มาถ่ายรูปตรงนี้ก็เดี๋ยวรอทำเช็คอินนะคะ ที่นี่เขาก็มีใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันด้วยเนาะ เดี๋ยวขอไปทำเรื่องเช็คอินก่อนนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องกันนะคะ ว้าว สวยมาก ห้องที่เราพักก็จะเป็นห้อง วิว high bay นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมห้องพักของเรา ห้องใหญ่มากอะกว้างมาก ว้าวชอบมาก นี่ค่ะทีเด็ดอยู่ตรงนี้ เรามาเที่ยวตอนนี้นะคะ คือคนน้อยนะคะเหมาะกับการเที่ยวมากเลย มันจะสงบแล้วก็เงียบนะคะ นี่ก็จะเป็นวิวแบบ สวยอ่ะ สวยเนาะ สามารถแบบมาทำคอนเทนต์ได้อะไรได้ นี่นะคะ สวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในห้องว่ามีอะไรบ้างค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
สวยไหมเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุดถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันนะคะทุกคน ติดตามชมกันนะคะ ค่ะทุกคนนี่ก็คือมืดแล้วนะคะ หลังจากที่ว่าเราไปถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกดินสวยมากเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเราก็ทานข้าวนะคะ อยู่ที่หน้าห้องของเราเลยคือห้องมันสวยมากจนแบบไม่อยากออกไปไหนเลยนะคะแต่ตอนเช้าอ่ะ จะพาไปเดินเล่นนะคะ อันนี้คืออาหารก็คือเราสามารถสั่งของโรงแรมได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้นะคะ บรรยากาศดีมากคือตรงนี้ก็เป็นชายหาดนะคะ เงียบมาก คือแบบ private มากอะ อาหารก็อร่อยด้วย ก็คือมาทริปนี้ก็คือกินอย่างเดียวนะคะ ไม่หวานไม่ไหว
Morning ค่ะ ตื่นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวิวของห้องเราตอนเช้านะคะ ตื่นมาก็เจอแบบนี้เลยคือดีมากอุ้ยตรงนู้นมีวิวถ่ายรูปด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะรอไปแต่งตัวนะคะ ว่าจะเดินลงไปเล่นชายหาดแล้วก็ช่วงเช้าก็จะมี floating มาให้ด้วย ก็คือจะทำคอนเทนต์จ้า
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเล่นชายหาดกันนะคะ ตอนเช้าเช้า อากาศดีมากค่ะทุกคน แต่วันนี้ต้องกลับแล้ว เสียใจจัง Breakfast floating ของเรานะคะ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่า เราจะไปทานที่นู่นหรือว่าจะให้เลือกให้เขามาส่งที่นี่นะคะ นี่ก็เอาแบบ floating มาถ่ายรูปสวยๆ อาหารเยอะมากเลยดูสิ คือตอนนี้ก็ จะไปห้องอาหารนะคะ ต้องไปดู breakfast ไปเที่ยวที่ไหนเราต้องไป breakfast ถึงแล้วนะคะ ห้องอาหารของเรา คือเมื่อกี้ก็คืออิ่มแล้วนะ แต่อยากเข้ามาดูว่ามีอะไรให้เราทานบ้างค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกข้าวผัด ดูปลาตัวใหญ่เลยอ่ะ อุ๊ยอาหารน่ากินมาก อุ๊ยดูคือดีมากแม่แต่คืออิ่มเราจะกินได้เยอะสักเท่าไหร่อ่ะแล้วก็กำลังจะไปเช็คเอาท์กันนะคะ วันนี้เราต้องกลับกรุงเทพแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนกลับนะคะเราก็จะไปกินซีฟู้ดที่หาดราไวย์นั่นเอง คือมันจะของสดมากเหมือน EP ที่เราที่เป็น EP ก่อนที่ไปภูเก็ตก็คือไปที่หาดราไวย์เหมือนกันก็คืออร่อย เดี๋ยวคือว่าไปทำการเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วก็ไปเจอกันที่หาดราไวย์นะคะ ถึงแล้วนะคะที่หาดราไวย์เป็นตลาดปลานะคะ ก็คือแบบเดิมเลยก็คือมาเลือกก่อนเลยจะกินอะไรดีเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้เราอยู่ที่นาซีฟู้ดดูตัวใหญ่มากอ่ะ ขอเลือกก่อนนะ อันนี้ก็เป็นหอยมะระแต่เรามาทำเป็นซาซิมิ เชฟติ๊กโก อร่อยหวานมาก อันนี้คือกุ้งเค็มที่ว่าเราซื้อจากฝั่งเราแบ่งเอาเป็นย่างด้วย แล้วก็มาทำเป็นกุ้งเค็มด้วยเขาทอด เนาะ อร่อย หอยเชลล์อบเนย นี่ค่ะตัวใหญ่มากเลย อร่อย อันนี้เป็นกุ้งเลยนะ เนื้อหวานมากเลยโคตรชอบเลยอ่ะ อร่อยมีความสุขกับการกินมาก ค่ะหอยนางรมนะคะเมนูสุดโปรด ใส่พริกเผากระเทียมเจียวบีบมะนาวนิดหน่อย ชอบมากเวลามาภูเก็ตอีกครั้งก็คือชอบมากินที่นี่ เพราะว่าของมันสด จะทานแล้วนะคะ อร่อยมาก ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่ชมคลิปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบนจิทำ EP ต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ